ฉ่ำๆกันเลยนะคะกับ กุ้งสุกพิเศษบวกกุ้งสดค่ะ เมนูนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสำหรับท่านใดที่จะสั่งหรือมาหน้าร้านก็สามารถมาเลือกวัตถุดิบบวกได้เองนะคะมีราคาเพิ่ม เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่นะคะบวกกั้งสุกบวกแซลมอนบวกไข่แดงเค็มจ้า
เริ่มเลยครับ
ใส่ชื่อเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ ฉ่ำมากเมนูนี้ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่บวกกุ้งสดนะคะบวกปูม้าสดจ้า จ้า โอ้ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ
สโลหน่อยสโลหน่อยครับ
กับแซลมอนพิเศษนะคะ บวกผลไม้รวมปลาร้าค่ะ
ก็แจ้งแม่ค้าได้เลยนะครับถ้าเอาผักรวมมีอะไรบ้างเจ๊หนึ่ง
โคตรม่วงไหลบัวจ้ะ
แต่ถ้าเอาผลไม้รวมเราก็จะใส่ให้หมดเลยนะ
ผลไม้ ก็จะมี ใช่ค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีค่ะอยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งเนาะเรามาเปิดบิลและเมนูแรกเลยกุ้งสุกพิเศษบวกกุ้งสดจ้า เมนูนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะจ๊ะ บวกโคตรกับไหลบัว โคตรไหลบัว ฉ่ำๆกันเลยนะคะกับ กุ้งสุกพิเศษบวกกุ้งสดค่ะ เมนูนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสำหรับท่านใดที่จะสั่งหรือมาหน้าร้านก็สามารถมาเลือกวัตถุดิบบวกได้เองนะคะมีราคาเพิ่มยึดเมนูใหญ่เป็นหลักนะคะมาดูหน้าร้านได้เลยจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ปิดที่หนึ่งแล้วลูก
มารับของคิวที่หนึ่งรับของฟุกหูไม่ฟังเลย
หยิบบัตรคิวให้ฟิวหน่อย เอาน้ำแข็งไปโบ๊ะของหน่อยลูกโป๊ะ น้ำแข็งโบ๊ะกุ้งหน่อยเร็ว ยำอะไรนะจ๊ะเจ๊หนึ่ง
อันนี้เป็นยำกั้งสุกค่ะบวกไข่แดงบวกแซลมอนบวกไข่ปูบวกไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาจ้ะ กั้งสุกนะคะต่อด้วยไข่ปู ไข่ปูนะคะ ก็คือสามไข่บวกกั้งสุกบวกแซลมอนบวกไข่แดงเนาะ ถ้าเราสั่งตามแม่ค้าตามเมนูแต่อันนี้ลูกค้าเขียนไปแบบตามใจนะคะก็เลยเรียบเรียงเอาใหม่ มาจ้า เค็มจ้า ปิดท้ายด้วยแซลมอนนะคะ
กินตอนนี้ประมาณยี่สิบห้านาทีได้นะลุง สโลว์นิดนึง
เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่นะคะบวกกั้งสุกบวกแซลมอนบวกไข่แดงเค็มจ้า
ออนไลน์สามารถสั่งตามได้ไหมเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะได้หมดทุกเมนูเลย
มี
ชอบเมนเราชอบวัตถุดิบอะไรเราก็เลือกเป็นวัตถุดิบที่เราจะมาใส่ในเมนูของเราได้จ้ะ
มีคนถามว่าเกาะส่งไหมครับออนไลน์
อ่าเกาะค่ะแต่ก็จะมีค่าข้ามเกาะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
อ๋อค่าข้ามเกาะหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะจากค่าจัดส่งเนี้ยค่ะ สามร้อยห้าสิบแล้วก็จะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อืมแต่ว่าอยู่นอกประเทศส่งไม่ได้นะต้องข้ามมาเอาชายแดนนะ
จ้ะ ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะต่างจังต่างประเทศยังไม่มีจัดส่งนะคะ
ครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ต่อไปเจ๊หนึ่ง
ยำไข่แดงเค็มผลไม้รวมจ้า
ผลไม้รวมออกเยอะมากเลยนะ หลากหลายน่ากินนะเนาะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มี on tour ที่ไหนไหมครับเจ๊หนึ่ง
ไม่มีค่ะ ไม่มีแล้วก็ไม่ไปจ้ะ
<laughs> เยิ้มเลยนะครับ
จ้ะ ใส่ชื่อเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ
ยำอะไรเจ๊หนึ่ง
ยำหมึกไข่แซลมอนปลาร้า จะเป็นข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ร้อยสี่สิบมีหอยแครงเลยลูก มาต่อด้วยแซลมอนนะคะ
เดี๋ยวต้องลองเสือได้นะ แป๊บเดียว
ต่อด้วยแซลมอนนะคะนี่ ทำๆไปเลยกับหมึกไข่บวกแซลมอนนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ
สำหรับเมนูนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
สามร้อยห้าสิบบาทจ้า
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับ
จ้า
เมนูหมึกไข่แซลมอนนะครับก็สั่งตามกันได้เลยโอเคจ้า
จ้าเรียบ สามร้อย
นี่ฟิวยังมีบินอีกไหมลูก
ปูม้าบวกสี่ไข่ค่ะ กุ้งสดนะคะ ต่อด้วยหมึกไข่จ้า
ผักรวมเหรอเจ๊หนึ่ง
ตักรวมจ้า ลูกค้าไม่ได้ระบุหรอกเดี๋ยวแม่ค้าจะทำเป็นผลไม้รวม <laughs> อยากขาย ผักรวมผลไม้รวมไปเลยจ้า
ไม่ใช่อะไรนะเจ๊หนึ่งไหลบัวแพงเจ๊หนึ่งบอก
<laughs> ช่วงนี้
เลยกับข้าวไป
ไม่ช่วงนี้ไหลบัวถูกมันมันมีน้อย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แพงด้วย
แล้วมีคนเขาเรียกอะไรนะวันนี้ ไปหยิบผิดไปเหรอ
แย่ง ไม่ผิดมาแย่งเราไป <laughs>
แย่งเจ๊หนึ่งไปได้
พนักงานไม่รู้ว่าเราสั่งไปแล้วเป็นของเราทั้งหมด
หรือหรือพนักงานรู้แต่ว่า
ไม่รู้แต่น้องมาใหม่
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้แหมมันก็ขายได้เหมือนกันแหละขายเขาขายเรา นี่มีหมึกไข่กุ้งสดปูมาแล้วนะคะต่อด้วยไข่ปูจ้า คิวที่เท่าไหร่จ้า สี่ ฟุกสี่รับของลูก ไข่สุดท้ายก็คือ ไข่แมงดาจ้า ฉ่ำมากเมนูนี้ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่บวกกุ้งสดนะคะบวกปูม้าสดจ้า จ้า
ฉ่ำๆเลยนะครับนี่
ฉ่ำๆเลยจ้าเรียบร้อยค่ะ
จ้า เรียบร้อยจ้า
คิวที่หกจ้า มาดูกับแซลมอน พิเศษนะคะบวกผลไม้รวม พิเศษก็แล้วแต่จำนวนลูกค้าเพิ่มเลยนะคะหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นก็คือสองร้อยบาทพร้อมยำเพิ่มชิ้นหนึ่งก็เป็น เพิ่มทีละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปริมาณมันก็เพิ่มขึ้น น่ากินมาก ฉ่ำๆ
อยากไปเซ็นทรัล นครราชสีมาเลยไหม เรามีเรามีโอกาสได้ไปไหมคิดว่า
นครมีตั้งแต่นี่ด้วยเหรอเซ็นทรัลมีแต่สุราษฎร์
อ่าเขาเรียกอะไรที่ว่าเซ็นทรัลไหม นครราชสีมา
นคร อ๋อแล้ว โคราชเหรอ
ใช่โคราช
เซ็นทรัลโคราชเดอะมอลล์โคราชเนี่ยเหรอ
เรามีโอกาสได้ไปไหม
ยังไม่รู้เลย
แล้วแต่บุญวาสนาเหรอ
<laughs> แล้วจะเว้นแต่กรรม
เขาให้ออกไปไปส่งเปล่าลุง ออกไปส่งเดินให้เขาส่งไปส่งให้เขาหน่อย
เอาที่สแกนไปด้วยลูก
นั่นแหละหน้าเทศบาลมั้งลูกรถสีขาว
ถามเขาว่าจ่ายเงินสดหรือว่าเป็นเงินโอน ปุ๊ก ฮะ
ไม่ลูก นี่อยู่ไหมอย่าไปยุ่งมันเลย โตแล้วมันคิดแล้วเนาะ โอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
สโลหน่อยสโลหน่อยครับ
กับแซลมอนพิเศษนะคะ บวกผลไม้รวมปลาร้าค่ะ
ก็แจ้งแม่ค้าได้เลยนะครับถ้าเอาผักรวมมีอะไรบ้างเจ๊หนึ่ง
โมดม่วงไหลบัวจ้ะ
แต่ถ้าเอาผลไม้รวมเราก็จะใส่ให้หมดเลยนะ
ผลไม้ ก็จะมี ใช่ค่ะ
ผลไม้รวมข้าวโพดอยู่ในผลไม้รวมไหมเจ๊หนึ่ง
ลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาจ้ะ นอกจากลูกค้าไม่สั่งไม่เอาก็คือเราจะไม่ใส่ให้นะจ๊ะ
สำหรับเมนูนี้นะครับก็เป็นยำแซลมอนพิเศษนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่งครับ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ
จ้ะ
ก็เรียกได้เลยนะจะเอาอะไรนะโอเคจ้า
จ้ะ
ต่อไปจ้า
จ้ะไข่ปลาหมึกไข่กุ้งสดนะคะพิเศษไข่ปลาบวกหมูยอจ้า กุ้งสด ต่อด้วยหมูยอ
ตามพริกด้วย
หมึกไข่
โอ้โหอลังอีกแล้ว
ใช่เรามาปิดกันด้วยเมนูอลังอลังกันเลยนะคะ
แบบพี่ตั้งใจมากินเลยใช่ไหมครับ อ๋อขาไป
กินให้มันลุก
ขาไปก็แวะขากลับก็แวะโอ้โห ขอบคุณนะครับ แล้วกินคนเดียวเหรอพี่ โอ้โห
ข้าวโพดไม่ใส่ผักอย่างอื่นเลยนะ
เจ๊หนึ่งฝรั่ง
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าฝรั่งเขาไม่ชอบกินบางกรอบ
โอ้โห พิเศษไข่ปลาอันนี้คือสุดยอดแล้วใช่ไหมไข่ปลา
ทานคนเดียวด้วย โอ้โหตายเลย คนเดียวนะเนี่ย
จ้ะ ช่ำๆเลย
โอ้โห
ไข่ปลาพิเศษนะคะบวกหมึกไข่บวกกุ้งสดนะคะบวกแซลมอนค่ะข้าวโพดไม่ผักนะจ๊ะ
ล้นเลย ที่บอกว่า
สีอาจจะดูไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เพราะว่าลูกค้าไม่ทานเผ็ดนะจ๊ะทานเผ็ดน้อย
อืม
จ้า
ตอนนี้กำลังขึ้นกรุงเทพเหรอครับพี่
ฝาก
อ๋อลง
ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง